คอร์ด major เกิดจาก คู่สาม major จำไว้นะคอร์ด major นะ เกิดจากคู่สาม major กับคู่ห้า perfect เฮ้ยแล้วมันเป็นคู่สาม major คู่ห้า perfect จริงป่ะ ก็แชมป์ตอบมาให้ครูแล้วนี่ไง C กับ E เป็นคู่สาม major C กับ G เป็นคู่ห้า perfect มันประกอบร่างกันระหว่างคู่สามกับคู่ห้าโดมีโดซอนเลยกลายเป็นคอร์ด major อ่ะเรามาดูคอร์ดอื่นนี้ว่าที่เป็น major มันเป็นงั้นจริงหรือเปล่า นี่ไง คอร์ด F เขียนเฉยๆก็ F major เมื่อกี้ดูกันมาแล้วไงฟากับลา คือคู่สาม major ฟากับโด คู่ห้า perfect ตามสูตรที่ครูบอกว่า ว่าคอร์ด major คือคู่สาม คู่สามอะไร บวกกับคู่ห้าเออจำให้ได้ คู่สาม major กับคู่ห้า perfect จำให้ได้เลย อ่ะ คู่สาม major บวกคู่ห้า perfect เป็นคอร์ดอะไรนะ เป็นคอร์ด major เห็นป่ะ C ก็ major F ก็ major ต่อไป G เรายังไม่ได้ดูกันเลยคอร์ด G แต่จำได้ไหมคอร์ด G ที่จริงถ้าเอา G ตัวแรกเนี่ยคือ G G คือในคิดในสเกล G นะ สเกล G ติดกี่ sharp กี่ flat
หนึ่ง
หนึ่ง sharp คือตัวอะไร ชา sharp เพราะฉะนั้นตัวอื่นไม่ติดเลย เพราะฉะนั้นหนึ่ง สามห้าไม่มีตัวฟาเลยเห็นป่ะมันก็ไม่ติดเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นโน้ตหนึ่งกับสามเนี่ยมันอยู่ในสเกลอยู่แล้วก็ต้องเป็นคู่สาม major อยู่แล้วถูกป่ะ คู่ห้าก็ต้องเป็นคู่ห้าอะไร เออมันสูตรเดียวกันหมดสาม major ห้า perfect สาม major ห้า perfect สาม major ห้า perfect มันเลยเป็นคอร์ด G major โอเค นี่คือคอร์ด G major ต่อไป เมื่อกี้ครูถาม D กับ F เป็นคู่สามอะไรนะสรุป คู่สาม minor D กับ A เป็นคู่ห้าอะไร ครูถามไปแล้ว D กับ A D กับ A ยังไม่ได้คำตอบ D กับ A D กับ A D กับ A สเกล D ติดฟา sharp กับโด sharp A ไม่ติดอยู่แล้วมันอยู่ในยะของมันเพราะฉะนั้นก็เป็นคู่ห้าอะไร เออ เพราะฉะนั้นจำนะ เมื่อกี้คอร์ด major คู่สาม major กับคู่ห้า perfect minor จะเป็นคู่สาม minor กับคู่ห้า คู่ห้าอะไร yes สอนนะ เมื่อกี้คู่สาม major คู่ห้า perfect เป็น major ต่อไปคู่สาม minor บวกคู่ห้า perfect เป็นอะไรนะ เป็น minor อ้าวจริงหรือเปล่า เราไปดูกัน นี่ไง คู่สาม minor กับคู่ห้า perfect คู่สาม minor คู่ห้า perfect เป็น minor อ้าวแล้ว E ล่ะ จำได้ไหมสเกล E ติดกี่ sharp จำไม่ได้ ฟาโดซอนเล ติดสี่อัน ฟาโดซอนเล ฟาโดซอนเล อ้าว ถ้าอยู่ในคีย์ E major scale E major นะ ซอนมันต้องติด sharp นี่ ฟาโดซอนเล ถูกป่ะ มันถึงจะเป็นคีย์คีย์ major เลย คือเป็น E major แต่ในเมื่อคู่สามมันไม่ติด sharp อ่ะ จากคู่สาม major ต้องเป็นคู่สามอะไรนะครับ เป็นคู่สาม minor ถูกป่ะ มันแคบลงโดยทันที ตามครูทันป่ะ อ่า เพราะว่าถ้าสเกล E มันต้องติด G sharp ใช่ไหมฟาโดซอนเล แต่นี่ไม่ติด ไม่ติดแปลว่ามันแคบลง มันก็อยู่สูตรเดียวกันกับ D minor ไง คู่สาม minor คู่ห้า perfect คู่สาม minor บวกคู่ห้า perfect เป็นคอร์ดอะไร คอร์ด minor มันเลยเป็น E minor เรียนรู้ไว้ว่าคู่สาม minor บวกกับคู่ห้า diminish เป็นคอร์ดอะไรลูก คอร์ด diminish โอเคไหมโน้ตสามตัวเรียกว่า triad ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าอยู่ในบรรทัดห้าเส้นนะ มีโน้ตโด มีซอน ใช่ป่ะ เหมือนกัน เลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นเล ฟา ลา มี ซอน ที ไปเรื่อยเลย จะเป็นโน้ตตัวที่หนึ่ง ตัวที่สาม ตัวที่ห้า ตลอด เพราะฉะนั้น ต่อไปเนี่ย คอร์ดหนึ่งมันเป็น major คอร์ดสองเป็น minor คอร์ดสามเป็น minor คอร์ดสี่เป็น major คอร์ดห้าเป็น major คอร์ดหก เป็น minor คอร์ดเจ็ดเป็น dim ต่อไปก็คือคอร์ดหนึ่ง ต้องให้รู้ ว่าเกิดมาจากโน้ต สามตัว โน้ตตัวที่หนึ่ง ตัวที่สาม ตัวที่ห้า มันอย่างเช่น C สมมุติว่าเราต้องการ C อ่าเริ่มจาก C ใช่ไหมโดมีซอนก็มีโน้ตตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้า ก็จะมีโดมี ซอน มีโดมีซอน ต่อไป เรเรามาวางไว้ก่อนเลยโดเรมี ฟาซอนลาทีโด อ่ะ โน้ตตัวที่หนึ่งกลายเป็นเรแล้วเพราะฉะนั้นโน้ตตัวที่สามคือตัวอะไร ตัวฟาดิหนึ่งสองสาม
ฟา
ฟาตัวที่ห้า
ซอน
หนึ่งสองสามสี่ ห้า ไป E เป็นหนึ่งแล้ว มี
ซอน
ซอน <laughs> มีซอนที ต่อไปฟา ฟาแล้วอะไร
ลา
ลาแล้วอะไร
แล้วก็โด
เออฟาลาโด ต่อไปซอน ซอนอะไร
ซอน ที
ที แล้วก็
เร
เร ลา
อาแล้วก็โด
โดแล้วอะไร
โดก็มี
เออมี ที
ทีแล้วก็เร
เรแล้วก็
ก็ฟา
ฟา กูเล่นในคีย์ C นะ ในคอร์ด C ติดอะไรไหม
ไม่มีไม่
ติด sharp ติดแฟลตไหม ไม่ติดเลยไม่ติด sharp ติดแฟลตเลยเวลาเขียนคอร์ดเห็นไหมก็ไม่มีติด sharp ติดแฟลตเลย อ่า จำไว้ว่า หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าของแต่ละคอร์ดเนี่ย มันก็จะเกิดในรูปแบบนี้ โดย จำไว้ว่าคอร์ดหนึ่งเนี่ย มันคือ C major คอร์ดสอง เรฟาลาเนี่ยมันคือ D minor คอร์ดสามคือ E minor คอร์ดสี่คือ F major คอร์ดห้าคือ G major คอร์ดหกคือ A minor คอร์ดเจ็ดคือ diminished คอร์ดแปดคือ C ก็คือคอร์ดหนึ่งนั่นเอง